ย้อนรอยคดีคนร้ายชิงทองห้างโรบินสันลพบุรี นายประสิทธิชัยขาวแก้วหรือก๊อฟอายุ สามสิบแปด ปี ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี คนร้ายชิงทองห้างโรบินสันลพบุรี ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย และได้รับบาดเจ็บ สี่ ราย ซึ่งนายประสิทธิชัยคนร้ายชิงทองลพบุรีเคยเปิดเผยว่า มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุเกิดจากปัญหาส่วนตัวและปัญหาเรื่องการเงิน ที่ก่อเหตุยิงคนอื่นเพราะต้องการเปิดทางและทำให้กลัว โดยมีการวางแผนก่อเหตุล่วงหน้า สองถึงสาม วัน โดยนัดแรกที่ยิงรอปอภอนั้น เพราะว่าต้องการยิงเปิดทางและไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้ ส่วนการยิงซ้ำใส่นางสาวธิดารัตน์ทองทิพย์หรือกวางพนักงานร้านทองนั้น ตอนที่กำลังปีนขึ้นตู้กระจกปลายกระบอกปืนหันไปที่ผู้หญิงและถุงมือไปขัดในโกงไกปืน เมื่อพยายามดึงถุงมือออกทำให้ปืนยิงออกไปสองนัด ส่วนที่ยิงน้องไททันนั้น เพราะไม่เห็นตนตั้งใจยิงรอปอภอแต่คาดว่ากระสุนแฉลบไปโดนเด็ก ผมไม่ได้ตั้งใจยิงเด็ก โดยหลังเกิดเหตุทุกครั้งที่ดูข่าวรู้สึกสำนึกผิดและเสียใจกับการกระทำ เพราะหลังก่อเหตุแล้วได้ดูข่าวทราบว่ายิงเด็ก ผมยิงไปที่ตู้กระจกทองสองนัด แต่ไม่คิดว่ากระสุนจะไปโดนพนักงาน และหลังจากนั้นพอทำไปแล้วอารมณ์มันหลุดจึงยิงคนอื่นอีก เสียใจและขอโทษ ผอ.ก๊อฟกล่าว ทั้งนี้หลังก่อเหตุแล้วตนก็ใช้ชีวิตตามปกติ พยายามทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุด ไม่ได้คิดหนี แต่ทุกครั้งที่เห็นข่าวก็เสียใจกับการกระทำ ตนอยากฝากแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะน้องสองขวบและนางสาวธิดารัตน์ ตนสำนึกผิดแล้ว ส่วนเรื่องท่อเก็บเสียงปืนนั้น ตนสั่งมาจากเพื่อนรุ่นน้องในอินเทอร์เน็ต ใช้เพราะต้องการลดเสียงไม่ให้ดัง ไม่ต้องการให้คนตระหนก หลังก่อเหตุคิดจะมอบตัวหลังวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากยังติดภารกิจที่โรงเรียน ยืนยันทำคนเดียวไม่ได้ปรึกษาหรือคุยกับใคร กระทั่งล่าสุด ศาลอาญาพิพากษาประหารชีวิต อดีตผอ.ก๊อฟ กรณียิงกราดชิงทองในห้างสรรพสินค้ากลางเมืองลพบุรี ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตบอกพอใจกับคำพิพากษา นายประสิทธิชัย ขาวแก้ว หรืออดีตผอ.ก๊อฟ จำเลยในคดีกราดยิงชิงทอง สามสิบสาม เส้น ห้างทองออโรร่า ภายในห้างสรรพสินค้า ใจกลางเมืองลพบุรี ถูกเบิกตัวมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้น หลังถูกจำคุกมานานกว่า เจ็ด เดือน ทันทีที่ลงจากรถเรือนจำก็ยกมือไหว้มาตลอดทาง ทันทีที่เข้าห้องพิจารณา จำเลยยกมือไหว้กลุ่มผู้เสียหายและฟังคำพิพากษาด้วยสีหน้าเรียบเฉย คดีนี้จำเลยถูกฟ้องฐานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน และพรบอาวุธปืนรวม เก้า ข้อหา ซึ่งจำเลยยอมรับสารภาพพร้อมอ้างว่าพยายามยกเลิกแผนแล้ว แต่ที่ทำไปเพราะความคิดชั่ววูบไม่มีเจตนายิงใครให้ตาย ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าขัดแย้งกับผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์และวิถีกระสุน คำรับสารภาพเป็นเพราะจำนนต่อพยานหลักฐาน จำเลยไม่ได้มอบตัว และพฤติการเป็นภัยร้ายแรง จำเลยมีความผิดตามฟ้องทุกข้อหา พิจารณาประหารชีวิต พร้อมชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสามคน ตามความเป็นจริง และเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียหายอีกเจ็ดคน รวมเป็นเงินมูลค่ากว่า หก ล้านบาท ทันทีที่ศาลอ่านจบแม่และภรรยาของจำเลยร้องไห้ออกมาทันที ขณะที่จำเลยมีสีหน้าสลดลงอย่างชัดเจน และก่อนจะออกจากห้องพิจารณาคดี จำเลยได้ไหว้ขอขมาผู้เสียหายทุกคน พร้อมบอกว่าขอโทษเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป และยอมรับในโทษที่ได้รับ ขณะที่พ่อและแม่ของน้องไททันเปิดเผยหลังฟังคำพิพากษาว่าแม้จะผ่านไปนานกว่า เจ็ด เดือน ยังคงเจ็บในใจทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์นี้ แต่ก็พอใจในคำพิพากษา สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์